สองแดนเซอร์นุชซี่แดน
อ๋อเชิญนักดนตรีหน่อยอยากร้องสองเพลงเพื่อเป็นเกียรติในสถานที่
อืม
อ๋อนักดนตรีเมียอยู่เพิ่นว่า
น้ำอิหยังน่ะ
ปานะ
ปัดโธ่
สาวแหล่เลยสิห้องเพลงฝรั่งให้ฟัง
ผู้ใด
มันแซ่บบ่เหล้าขาว บ่
โอ้ยยังหน่อยเราก็บ่เฮ็ดให้เฮาอกหักผู้บ่าวเด้อค่ะ
ครับ ความรู้สึกดีๆนะฮะ
มาซื้อโตตลอดเลยกินยามใดก็เมาเด้อนี่
ดีใจ นะฮะกับพี่น้องกับครอบครัว
แม่นบ่
อายลอง
นะครับ
ฮะ
แต่ตัวเองเฮ็ดงาน
บ่
ไม่หยังแล้ว
นะฮะ
แต่สมัยอ้ายเรียนมหาลัยตอนเขารับน้องเขาบังคับให้กินบ่กิน
การหลวงชนบทมาเดี๋ยวพวกผมเฮ็ด งานก่อสร้าง
ก็เลยเอาเทใส่น้ำ แก้วหนึ่งสิแต่เอาเหล้าขาวเทลงก็กินแก้วหนึ่งบัดนี้เขาพาไปเที่ยวต่อไปเที่ยวต่อบ่ได้เที่ยวนำเขานอนอยู่ฟุตบาทเลย
พอดนตรี
บ่แม่นเมาบ่ค่ะ
แม่น <laughs>
พักก็คือ
อีป๋ามึงอย่าทอนอีป๋าทอนตลอด
โอ้ยไม่ถึง
เออ
อืม
หามพอนบ่ได้หลายเทื่อแล้ว
เตะ
10 บาทพุ่นเด้อนี่
คน
เอา
เอาไม่ให้เลยตรงสีให้
เออ ต่อไป
ฝรั่ง
มึงทอดหลายแก้วแล้ว
เดี๋ยวไอ้บอกเพิ่นเอาใส่หมูมาให้ก่อน
เอออย่า
เขาก็มอบเสียงเพลงหนึ่งเพลงนะฮะเพื่อเป็นเกียรติกับสถานที่และเป็นเกียรติกับทีมงาน
เพราะว่าจักหน่อยแปลงสมบูรณ์ท่าที่ดีได้แบบมันสิหูบลงโหลด
กินเหล้าเก่งไอ้ฟิล์ม
มองไหนถนนห้าง
น่าทาน
คิวจากบ้าน
บ๊ายบายกล่องไอแน่
โทรหานะครับ
บ๊ายบายกล่องไอแน่
ส่งทีมงานมา
บ๊ายบายค่ะ
สวยสวย ยังทันได้เซาไทยอย่าเพิ่งบ๊ายบาย
เอา เขาว่าสิไปแล้วเนาะ
มองไหนโทรไปหาเลยครับบอก
เพราะเราสิไปแล้วก็เลยบ๊ายบาย
ฝากทีมงานนุชซีแดนอำนาจเจริญ จักผู้ใดมาเนี่ยบ่คือเก่าจักคน
เอาไม่รู้จะพูดอะไรเพราะว่าดีกรียังไม่ถึง
คือเกาอยู่สามคน
ปกติที่
เออ
ยกเว้นคนหนึ่ง
เราสอดแจ้งเมื่อคืนบ่ได้เมาปานใด
นุสี่หน่วยสอง
หน่วยสองกับว่า
ครับผม
เฮ็ดทีมแปดค่ะ
นะฝากทายเนี่ยข้าวหนึง
ดนตรีเพลงฝรั่ง
ฮะ
ฝากทายเนี่ยสิเอาอันแทรกขึ้นให้
เลย
พ่อ เอาน้ำส้มในแก้วหนึ่ง น้ำส้ม น้ำส้ม น้ำส้มน้ำส้ม
เออสวยอยู่สวยอยู่